สวัสดีจ้ามื้อนี้ดงทองฟาร์มพามาเยี่ยม ควายงามเมียงอีสานเนาะจ้า ควายงามอยู่อำเภอภูเขียว ม่านฟาร์มฮักควาย วางได้ก็จ้า
ควายงามฟาร์มฮักจ้า
ควายงามฟาร์มฮักค่ะสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
แนะนำนะจ้า
จ้าอยู่นี่ควายงามฟาร์มฮักนะคะอยู่กับอ่าเจสซี่นะคะอ่าเป็นเจ้าของทะเลทองค่ะคอกนี้คือคอกทะเลทองทะเลทะเลทองคุ้มฝูงอยู่
จ้า
นะ เอาละ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
ให้ จ้า
พาไปเบิ้งลูกทะเลทอง
ค่ะ
อันนี้ได้ถ้วยรางวัลที่สองนะคะแม่บ้านๆนะคะ ได้ถ้วยพระเทพ สูงร้อยสามสิบสองแม่ส่งลูกงานร้อยร้อยเอ็ดเนี่ยเห็นปะเนี่ยเท่านั้นล่ะแม่เท่านั้นล่ะ แม่ตลาดนัดแต่ส่งลูกออกมาเป็นควายเงินล้าน ตัวผุนเด้อตัวที่สองกัน นั่นลูกเขาบักกายบักเสียนหลัง อืมเดี๋ยวพาไป นี่ คุ้มฝูงทะเลทองคุ้มฝูงอยู่ด้วยจ้าอยู่นี่ค่ะ
มาเบิ่งควายงามจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ
นี่
ดงทองฟาร์มได้โอกาสมาเที่ยวชม
อันนี้กับลูกทะเลทองค่ะนี่นี่ เจ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบเอ็ดอ่ะ เจ็ดเดือน นี่ค่ะ นี่ นี่อีกนี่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 อันนี้ตัวเนี้ยเซียนหลังตัวผู้ มาเบิ้ง เซียนหลังเซียนหลัง
ก็ได้เอาขากล่องมาจ้าบ่มีแนวอั่น กันสั่น กันสะเทือน
ได้รางวัลแม่ส่งลูกค่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยแม่ส่งลูกอายุ เจ็ดเดือน ที่สูงก็แม่แล้ว เบิ้งปะ หน้าเขาได้พอมาเมื่อปะออกไปไหม
ลูกทะเลทองจ้า
ค่ะ เลยท้อง ตัวผู้ค่ะตัวนี้ตัวผู้เจ็ดเดือน
เจ็ดหลัง
เซียนหลัง แม่มันซื้ออีสมปักเสียน
ไป เจ็ดหลังเอ้ยโอ้บักลาไหมลูก
เออ เออแล้วก็
เอาจะเอาจะไปซ้ายมาหาไหม
เฮ้ย
อยู่นี่รับ
คุณจับได้ปะจับได้ปะ ตัวแม่ให้คุณป้าจะพาไปเบิ้งตัวแม่มัน ระวังเสีย ตอนนี้ตั้งท้องทะเลท้องหมดเลยค่ะตอนนี้ เขาใส่ทะเลท้องไม่หมดเลย ระวังอันนี้นะคือ นี่คุณดูอันนี้ควาย ควายแปดเดือนเก้าเดือนอันนี้ลูกทะเลท้องเจ็ดเดือน นี่ ปิยดา ปิยดา
ย่านแม่ลูกอ่อนตัวนี้
นี่
นี่นะ
ตื่นแม่ลูกอ่อน
โอ้เหรอโอ้ เข้านี่ละเข้ามึงก็
ควายยักษ์ควายใหญ่จ้าซ้ำสร้างหน่อยเลยจ้า
นี่ค่ะมาเบิ่งตัวนี้ได้ค่ะ
พาเที่ยวฟาร์มฮัก เจ้าของทะเลทองพาเที่ยวจ้าพาเที่ยวชม เจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดีจ้าเป็นกันเอง
มาเบิ่งค่ะ
เพิ่นพาเบิงมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆนี่คือ
นี่เจ็ดเดือนนะคะนี่นี่แม่เขานะคะเจ็ดเดือน
เลข อันนี้ลูกทะเลทอง
จ้ะตัวแม่ค่ะโชคดีเลยได้ได้ตัวแม่ตัวเดียวตอนเนี้ยแต่ปีหน้าทยอยคลอดค่ะ
โตแม่จ้าเจ็ดเดือนโตใหญ่โตสูงใกล้สิซ้ำแม่แล้ว อยู่นี่รับรับผสมจริงติจ้า
จ้ารับผสมจริงค่ะเขาซอยเกษตรกรเนาะอาประกันจนติด ยันลูกลูกบวชค่ะ
จ้าเพิ่นใจดีจ้า ผู้ใดน่ะก็เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าสิได้ฮู้ว่า เพิ่นใจดีเพิ่นเป็นกันเอง รับผสมเพิ่นก็รับประกันจนติดจ้า
อืมมาโลด นี่
เนี่ยหนังดี เนี่ยหนัง
กินแต่หญ้าค่ะ กินแต่หญ้ามัน
เฮารับประกันครั้งละโอ้นเฮาผสมครั้งละเท่าใดจ้า
ครั้งละห้าพันค่ะ
ราคาเกษตรกรจ้า
เกษตรกรจ้ะ
ควายใหญ่ควายยักษ์รับ
คนละ
รับรางวัลถ้วยรางวัลงานอิหยังก็จ้า
งานอันปักเส้นหลังนั่นน่ะลูกทะเลท้องนั่นน่ะในรางวัลที่สองแม่ส่งลูกนะคะ
แม่ส่งลูกควายบ้านๆลูกแม่บ่สูงบ่ใหญ่แต่ว่าลูกใหญ่จ้า
เด้ ค่ะลูกไง ตัวนี้เราอันจากน้อยขึ้นเขาน่ะแม่เขาสูงร้อยหาหานี่เขาไปใส่ทะเลท้องอีกค่ะ ใส่ทะเลท้องปูพื้นทะเลท้องหมดเลยค่ะ
อ๋อ จ้า
เริ่มจากมกราไปเนี่ยแหละมีทยอยคลอดเลยค่ะ
เฮาอัน ตั้งอยู่ใดจ้าสถานที่นะจ้า
อ่าอยู่นี่อยู่อยู่อ่าบ้านหนองแสงใหญ่ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
จ้าขอเบอร์โทรติดต่อนะจ้า
เบอร์โทรนี่ติดต่อได้เลยค่ะอ่าเจ้าผู้จัดการฟาร์มเนาะค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หก สาม สอง แปด เก้า ค่ะนะคะ
โทรติดต่อได้ตลอดนะจ้าถ้าควายเป็นสัตว์ถ้าหยัง
ได้มาเลยค่ะ แมนค่ะ ถ้าดึก
รับประกันจนติดจ้าในราคาหาพันนี่
ค่ะ
ราคาเกษตรกรจ้า
จ้ะ อันถ้าย่านจับสัตว์ว่าเป็นนะเอามาก้อนก็ได้เขาบ่คิดเงินดอก เขาซอยซอยกันเอามาสองสามมือสี่มือก็ได้อะเอามาโลด
อ๋อ จ้า อ๋อ จ้า
จ้ะ
คือว่าก่อนเป็นสัตว์มือสองมือเขาเอามาเลยจ้า
จ้าเขา ถ้าไปเท่าเศร้าเทียงแรงมืออื่นเสียจนมันมาทับผลละ
ทะเลท้องกับโตใหญ่ค่ะจ้าเดี๋ยวอัน คลิปสองสิไปท้ายทะเลท้องให้เบิ่งเด้อจ้าโตใหญ่โตสูงใหญ่คักจ้า
จ้า จ้า
คลิปนี้กับซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ